เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่คนนั้นอีกแล้วนะฮะทุกคนนะ ซึ่งในวันนี้นะครับพี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาแกล้งพี่ลักกี้นั่นเอง <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจมานานแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาแกล้งจีบสาวต่อหน้าพี่ลักกี้นั่นเองเลยนะฮะทุกคน <laughs> แหม่พูดแล้วแบบน่าจะแบบ เข้าท่าดีไว้ทุกคนทุกคนว่าปะ <laughs> ซึ่งวันนี้พี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาลองใจพี่ลักกี้ด้วยนะครับว่าพี่ลักกี้เนี่ยเขาจะห่วงพี่คนนั้นอยู่หรือเปล่านั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยทำไมต้องขำตลอดเวลาวะเนี่ย อารมณ์ดีจังเลยเนาะวันเนี้ยใช่ปะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับผมพี่ลักกี้เนี่ยเขาก็ on เกมพอดีเลยนะครับทุกคนนะไม่เหมือนนัดกันมาเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้นัดกันมานะทุกคนนะซึ่งพี่ลักกี้เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าพี่คนนั้นเนี่ยจะมาแกล้งเขานะฮะทุกคน <laughs> พี่ลักกี้เจอของดีแน่นอนวันนี้มาทุกคนเชิญมาเลย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลไอตัว ไปไหนมาคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันนั่นแหละก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ในใจเสมอนั่นแหละ
อืมปากหวาน
<laughs> ลองชิมปะล่ะ
<laughs>
<laughs> วันนี้เขารู้สึกแบบว่าแบบมีความสุขยังไงไม่รู้อ่ะคือแบบเขาอยากไปเล่นโซนฟรีสไตล์อ่ะไอตัวพาเขาไปเล่นได้ไหมอ่ะ
ได้ครับไอตัวเป็นไร
<laughs> ไม่รู้
วันนี้มาแปลกๆนะเนี่ย
<laughs> โอเคครับทุกคนคือตอนนี้พี่คนนั้นก็ได้เอาพี่ลักกี้เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะฮะทุกคนนะ <laughs> ติดกับเอ้ยมีสาว พอดีเลยเธอเป็นไงบ้างอ่ะช่วงนี้อ่ะสบายดีไหม
สบายดีครับก็คิดถึงไอตัว
ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะช่วงนี้โควิดเยอะอ่ะ
ค่ะ เป็นห่วงเขา
<laughs> ใช่เป็นห่วง รักด้วยแหละรักมากด้วย
อันนี้มาเล่นชมกับหวานใจ
ใช่มาเล่นกับหวานใจ
ก็เมื่อก่อนเขาชอบเล่นตรงนี้นะ
ไหนชอบเล่นตรงนั้นเหรอ
เอ้ย ใช่
ไอ
อืม
<laughs> โอเคครับทุกคนคือเราเนี่ยก็จะมาเริ่มแกล้งพี่ลักกี้กันเลยนะครับทุกคน <laughs> เราจะมาดูพฤติกรรมของพี่ลักกี้นะครับผมว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะครับในเมื่อเราเนี่ยไปย่อให้กับสาวนั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะนี่เอาเลยคนนี้คนนี้
สวัสดีครับพวกเรา
เฮ้ยให้หัวใจด้วย เฮ้ยไม่ใช่ให้ดอกไม้ <laughs> พูดผิด <laughs> เขินจะพูดผิด
อ๋อไอตัว ไอตัวไอหัวใจใครไอตัว ไอตัว ไอตัวอืมอืม ไอตัวทำอะไร อะไม่เอาเขาห่วงอืม อืมไอ้ตัว เขากำลังเล่นกับเพื่อนอยู่ แล้วเขาทำอะไร ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไม่ ออกไปเข้าหัวหนี
อะไร
ไม่เอาหัวนะ
อะไร
ก็เขาหัวเมียตัวทำอะไร มันน่าจะไม่ให้เข้าโซนละ
ไปทุกคนมาแกล้งอีกทุกคน แกล้งอีกแกล้งอีก
ไม่ไม่สาวเสื้อแดง ไอ้ตัว เออหนี
วิ่งวิ่ง
ออกไปอยู่ห่างๆกัน สวัสดีแม่สาวน้อยอะไรเนี่ย
ไอ้ ติดเล่นอีกแล้วติดเล่นเล่น
ทำไมผู้หญิงสองคนเขามานั่งขำอยู่คนเดียว ไอ้ตัว
อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ให้ยุ่ง อืมไม่ต้องร้องไห้เลยแฟนเราไม่ต้องร้อง คนนั้นคือแฟนลักกี้ไม่ต้องร้องไห้ ไอ้ตัวก็
มีคนหวง
น้องโตเลย
มีคนหวง มีคนหวง
มีเยอะเยอะอีกฮ่าฮ่าฮ่าจะยิงอยู่ตรงเนี้ย
อย่าเย้ยก็มา
อยากเล่นกับน้องน่าน้องน่ารักน่ารักแถวนี้ไม่มีหรอ
แค่ค่อยย่องไปทุกคนแค่ค่อยย่องไปแค่ค่อยย่อง
น้องคนนี้เขาใส่หน้ากากไฟด้วย
แค่ค่อยย่องไปแค่ค่อยย่องไป
เขายืนเก๊กคู่เลยอะ
สาววิ่งหนี สาววิ่งหนี
ไอ้ตัว ไอ้ตัว ห่วยเดี๋ยวเอาปืนมายิงใส่แจกสมบูรณ์สองคน
โหดเกิน โหดเกิน ไอ้ทุกคนมาแกล้งแกล้งแกล้ง
เขาเต้นอะไรกันน่ะ
ไอ้นี่แหละพอดีเลยจีบสาวตอนที่แบบว่าลักกี้แบบเผลอนี่แหละทุกคน นี่
ไอ้ตัวไอ้ตัวทำอะไรอ่ะ
มุด
ไอ้ตัว
มุด มุด
ไม่ไอ้ตัวเขางอนแล้วอ่ะเขาไม่คุยแล้ว อืมตามสบายเลยไม่วนละไปละไม่อยู่ด้วยละ
อืม
จีบไปให้ตามสบายไม่อยากเห็นละ อืม ไม่ต้องมาคุยกับเขาเลย
อะไร โอ้
ไม่ต้องวิ่งมาด้วย
ขอโทษ โอ้ยมีสาวแอดมา
ไปจีบมันเลยไป แม่มือเขาก็โบกแล้วก็รู้อยู่ว่าเขาหวง
โอ้โอ
ไม่มาคุยละ
้หยอกเล่นโอ
อืม้ ไม่
อะไร อะไรโอ้ยเขาหยอกเล่นงอนให้เขาเหรอ หยอกเล่น
ไม่ต้องเลย ไปจีบอีเจนู่นกล้ามทงกล้ามทองนู่นเยอะแยะ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเขาหรอก
โอ
งอนละ
้
ไม่เอาอ่ะ อืม
เอา
ไม่อะนะ
อะไรวันนี้ออกมาตรงนี้
ไม่
<laughs> มาตรงนี้
อะไม่อะ
อะไร โอ้
ไม่อะไม่ต้องมาโอเลย
เขาหยอกเล่น
ขำดิ ตัวขำทำไมอ่ะ
1 hour later.
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้พี่ลักกี้งอนหนักนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาทำการเฉลยพี่ลักกี้เลยดีกว่านะ ไอ้ตัว
อะไร
<laughs> ขอแกล้ง <laughs> ขอแกล้งไอ้ตัว ออกมานี่
แกล้งอะไร
ก็ขอแกล้งไอ้ตัว เขาอยากรู้ว่าไอ้ตัวห่วงเขาหรือเปล่า
ก็ห่วงดิอืม
โอ้ โอ้
ตัวโอร้องไห้ไปแล้วเนี่ยรู้ไหม
ไม่ให้น้องโอ้โอ้เช็ดเช็ด คนนั้นนิสัยไม่ดีนี่ตีคนนั้นเลย
อืมเอาปืนยิงแทนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ปืนยิงก็ตายที
อืม ให้ไอ้ตัวมันตัวแกล้งเขา เชอะ
ไม่งอนโอ้ไม่เอาค่ะไม่งอนนะโอ้โอ้ โอ้ไม่งอนนะ
นะ ไม่ต้องง้อเลย
อะไรเขาก็แค่
ไม่วางบ้างไอ้ตัวไปโม่สาว
อะไรเขาก็แค่แบบอยากลองดูอะอยากแกล้งอะอยากแบบอยากทดสอบดูว่าไอ้ตัวเนี่ยจะแบบห่วงเขาหรือเปล่าเวลาเขาแบบว่าไปย่อให้ผู้สาวแล้วก็แบบไปแบบว่าให้หัวใจผู้สาวว่า <laughs> เขารักไอ้ตัวนะคะรักไอ้ตัวนะไอ้ตัวหายงอนได้แล้วเขารักไอ้ตัวคนเดียว
อืม
ไอ้ตัวครับ
อืมจะหายไหมเนี่ยตอนแกล้งไม่เห็นรู้เลยอะว่าเขาจะงอน
<laughs> ทุกคนคือตอนนี้ง้อยาว <laughs> หายงอนได้แล้ว
ไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ใจอ่อนหรอก อืมไม่ต้องมาอ้อนอย่าทำเสียงอ้อนเดี๋ยวก็รู้อยู่ว่าเขาแพ้อะไอ้ตัว คนงอนอยู่อะ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
ไอ้ตัวเขามาดีกันนะมาดีกันนะคะเขาแกล้งนะเขาก็แค่อยากรู้ว่าไอ้ตัวจะห่วงเขาหรือเปล่าอ่ะ
ห่วงสิ
ไม่เชื่อไอ้ตัวก็ถามคนดูดิเนี่ยเขาอัดคลิปไว้อยู่นะเขาอัดคลิปแกล้งไอ้ตัวเนี่ย
อะไรนะ
<laughs> อัดคลิปแกล้ง
อ้าวไอ้ ตัว ไอ้ตัว
เอาก็เขาอัดคลิปแกล้งไอ้ตัวไง <laughs> รักนะรักนะครับรักนะครับ
อยากบอกเธอให้รู้ว่าเธอมันโคตรโดนใจ ตัวพี่ยอมเลิกเจ้าชู้เพราะเธอน่ารักเกินไป ช่วยบอกให้พี่ได้รู้ว่าเธอยังไม่มีใคร พี่แค่อยากมีเธอให้ได้มาอยู่ข้างกาย
หายงอนได้แล้วเขาแกล้งไอ้ตัวเขาก็แค่อยากรู้ว่าไอ้ตัวจะห่วงเขาหรือเปล่า
ห่วงสิ
รักเขาไหม
ไม่ห่วงก็บ้ารักเนี่ยรัก
<laughs> แล้วสรุปมันดีกันไหม
อืมแล้วไอ้ตัวรักเขาไหมล่ะ
รักครับรักมากด้วย
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบให้ทั้งใจแล้วใครอย่าคิดมาแย่เราได้เธอได้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านกลอน
ไอ้ตัวแล้วไอ้ตัวรักเขาไหม
รักครับรักคนนั้นครับ
<laughs> มามามารักให้มาใจพร้อมกันมา
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ไอ้ตัวปิดคลิปให้เขาหน่อยดีเขาจะไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่โคนันด้วยนะคะทุกคน พี่โคนันแกล้งพี่ลักกี้อีกแล้วอ่ะ ดูดิแกล้งแบบพี่ลักกี้ไม่รู้ตัวเลยอ่ะดูดิว่าถึงว่าแล้ววันนี้พี่โคนันเข้ามาแปลกๆอ่ะทุกคน
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้พี่คนนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะในคลิปหน้าพี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาแกล้งพี่ลักกี้อีกนะแต่พี่คนนั้นจะไม่บอกว่าจะมาแกล้งอะไรพี่ลักกี้นะฮะ
อืม ไม่เอา